สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ ดิฉันจะพาไปดูความจริงข้อหนึ่งซึ่งเราจะเห็นเลยว่าดราม่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นมันเพราะมีช่องช่องหนึ่ง ชอบโหนแล้วก็หอนดราม่าค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะจับโกหกคนคนนี้ได้อย่างไร
นะครับเออแล้วก็มีบางคนบอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีคนไปบอกว่าสุเทพไปบอกว่าอีนางมารโทรมาหาอาทิตย์ผมไม่ได้บอกว่าอีนางมารโทรไปหาอาทิตย์ ผมบอกว่าผู้ใหญ่เขาโทรไปหาอาทิตย์อาทิตย์เล่าผมฟังอย่างนี้ ผมก็จะไปชี้แจงตอนนั้นมันจะไปกันใหญ่ ผมบอกว่ามันจะไปกันใหญ่นะครับนะ ไหนขายของอะไรปักหมุดเอาปักหมุดก่อนขายของ <laughs> ผมว่ามันจะไปกันใหญ่ผมก็นั่งวิเคราะห์อยู่นะครับนะด้วยความเป็นห่วงนะครับมันจะไปกันใหญ่ นะครับผมก็เลย ปลานอนก็ไม่หลับนะครับนะตื่นขึ้นมาก็จะเห็นแอดชิดไลฟ์อยู่สามชั่วโมงเมื่อคืนเนี่ย สามชั่วโมงแอดชิดไลฟ์สามชั่วโมงเลยนะเมื่อคืนเนี่ย นะครับออกมายุติแอดชิดออกมาจบจบจบที่ผมจบที่ผมแอดชิดก็บอกว่าจบที่ผม นะครับแล้วก็ได้จะจบแล้วนะนะตื่นเช้ามาผมบอกว่าจบนะ จบนะก็บอกว่าจบแล้วนะอ่าบอกเออแอดมาเอออีนางมาร้ายนะครับเราไม่ยุ่งกันนะครับเออถ้ามึงยุติแล้วกูก็ไม่ยุ่งมึงนะครับนะเออก็ทุกทีมันก็มาแฝงผมก่อนตลอดอ่าวันนี้มันบอกว่ายุติโอเคนะครับนะมึงอย่าให้กูไปด่ามึงอีกนะอ่าใช่ไหมล่ะพี่จรัญขาลำสวัสดีครับนะนะครับแล้วทีนี้นะครับนะคนอื่นครับไปทำคอนเทนต์ต่อ นะครับทำไมคุณไม่ไปด่าฝั่งนู้นอ่ะ มาทำคอนเทนต์ต่อมันก็ไม่จบแล้วสินะครับอีแบบนี้เนี่ยนะครับนะนะครับแล้วก็มาหาตัวคนผิดอยู่ใครผิดใครผิดทีเนี้ย จะมาว่า เอฟ ซี ผิด เอฟ ซี มันก็มีทั้ง เอฟ ซี หลายแบบ เอฟ ซี สายป่วนมามาเปลี่ยนมาฝั่งนู้นมาว่าป้าก็มี นะครับผมก็ว่ามองว่าเป็นคอนเทนต์แต่มันเป็นคอนเทนต์ที่น่าเกลียด นะครับมันเป็นคอนเทนต์ที่น่าเกลียดเพราะคุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย นะครับนักมวยเขาชกบนเวทีเขาชกกันลงมาแล้วแต่คนดูกรรมการเนี่ยคนดูนะครับกลับมาต่อยกันเองอ่ะ นะครับนะเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็จะจบได้ยังไงเรา อันนี้ผมไม่ได้ว่าช่องไหนนะนะครับให้ เอฟ ซี พิจารณาเองนะครับแล้วมันเข้าทางเขาเขาก็ยั่วยั่วยั่วเขาจะต้องการให้ผมเนี่ยนะครับโดนกดดันเพื่อจะออกแล้วผมไม่ได้อยู่ตรงนี้ เนี่ยยั่วยั่วให้ผมกดดันไม่มีใครกดดันผมได้หรอกแต่ผมบอกให้ผมบอกตรงนี้เลยผมไม่ได้อยู่ในจำปาดงผมเช่าห้องเขาอยู่ ผมอยู่ข้างนอก นะครับนะถ้าเกิดเอาถามจริงๆคนอย่างสุเทพทองคำเนี่ยถ้าผมไม่ได้อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับคุณบอกสุเทพทองคำมึงฟาดพวกเดียวกัน แล้วถ้าผมไม่อยู่ตรงนี้นะผมไปอยู่ตรงอื่นผมจะฟาดไหมผมฟาดเหมือนเดิมผมฟาดหมดแหละ นะครับมันไม่ใช่แก้ปัญหา นะครับคุณก็รู้ว่าผมมากี่กี่กี่มีปัญหามากี่คู่แล้ว
ค่ะนี่เป็นไลฟ์เกือบจะล่าสุดของสุเทพแต่ตอนที่ดิฉันเอามาทำเนี่ยดูเหมือนเขากำลังขึ้นสดๆอยู่ไลฟ์หนึ่งนะคะ ในไลฟ์เนี้ยมีการพูดว่า เออเขาไม่ได้พูดนะคะ ว่านางมารร้ายเนี่ย โทรหาชิดให้ชิดมาปรามเขาเขายืนยันนะคะว่าเขาไม่ได้พูดชิดมาบอกเขาว่า มีผู้ใหญ่ โทรมาบอกให้มาคุยกับสุเทพหน่อย แต่ตัวเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอ่ยว่าเป็นนางมารร้ายโทรไปหาชิดนะเขาไม่ได้พูดตรงนี้เลย จากนั้นเขาก็มีการพูดต่อว่าถ้านางมารร้ายยอมจบเขาก็จะจบตรงนี้จบนะไม่มีปัญหาอะไรยังไง แต่เขากำลังพูดถึงอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะ ทำนองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับ อีเถิกเมื่อคืนนี้ที่มี เอฟ ซี ไปถล่มว่าอีเถิกตำหนิอีเถิกว่าปกป้องแต่ทางช่างแม่งปกป้องแต่คนรวย แต่ไม่ปกป้องคนจนอย่างสุเทพสุเทพพยายามปกป้องคุณทุกอย่างก็คือมี เอฟ ซี ของสุเทพเนี่ยไปตำหนิติเตียนด่าอีเถิก ถล่มอีเถิก ตรงจุดเนี้ยสุเทพเขาบอกว่าจริงๆมันน่าจะจบแล้ว ทุกคนก็ออกมาอธิบายแล้วเขาก็ออกมาจบกับนี่แล้วแต่มีบางช่อง เอาอันดราม่าอันนี้ไปหอนต่อค่ะ ช่องนั้นก็คือช่องหมาช่องสอดเท่าที่ดิฉันเห็นคือช่องสอดพยายามจะพูดว่า ทำไมอยู่ไม่อยู่ดราม่ามาลงพุ่งเป้ามาหาลุงกับป้าทำไมเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ทำไม เอฟ ซี เนี่ยเพื่อที่จะปกป้องสุเทพถึงกับบอกว่าเกลียดป้าด่าป้าทำไมเป็นแบบนั้น ก็คือ ช่องสอดเอาเรื่องที่อีเถิกโดน เอฟ ซี ของสุเทพด่ามาขีดเส้นใต้ และทำให้สุเทพไม่พอใจว่ามันจบไปแล้วทำไมคุณเอามาพูดอีกมันไม่ใช่เรื่องดราม่าของคุณอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวลำดับถัดไปดิฉันว่าดราม่า อย่างที่ฉันบอกว่าสุเทพเนี่ยเป็นยาดำ ในดราม่าทุกอย่างเขาจะด่ากับคนนู้นทีด่าคนนี้ทีวันนี้มาบอกว่าจบกับนางมารร้าย แต่กำลังเริ่มต้นยกใหม่กับสอด เพราะสอดก็ขึ้นสองสามไลฟ์พูดถึงตรงนี้เหมือนกันว่าทำไม เอฟ ซี เพื่อจะปกป้องสุเทพถึงมาด่า อีถึก เดี๋ยวถัดไปดราม่าที่จะตามมาก็คือสุเทพกับสอด และในคลิปนี้นะคะ สุเทพประกาศชัดเจนว่าเขาไม่ได้เป็นขี้ข้าในนาดงดอกนะ ฉันเป็นอิสระฉันเช่าบ้านอยู่และจะมาบอกให้ฉันจะมาเหมือนกับจะมากดดันให้ฉันต้องออกไปไม่ว่าฉันจะออกไปอยู่ตรงไหนก็ตามที ฉันจะฟาดใครฉันก็ฟาดไม่มีใครมาสั่งฉันได้ในคลิปนี้สอดพูดหลายครั้งว่าไม่มีใครมาบังคับผมได้ไม่มีใครมาสั่งผมได้นั่นก็คือบอกอีเถิกตรงๆว่ามึงหุบปาก กูเป็นอิสระกูเป็นไทยแก่ตัว จะมาบอกให้กูเบาๆกูเพลาๆอะไรบอกไปเหอะกูไม่สนใจหรอกเพราะกูไม่ได้อยู่ในนาของมึง อันนี้เป็นความแปลความแบบตรงไปตรงมาสุเทพบอกอีเถิกคือสวนอีเถิกหน้าหงายว่ากูไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ข้างไข่ข้างแขนมึงกูเป็นอิสระกูเป็นไทยกูจะอยู่ตรงไหน ถ้ากูจะฟาดใครจะฟาดฝั่งไหนกูมีสิทธิ์ทั้งนั้นไม่ต้องมาบังคับบัญชากู เดี๋ยวไปรอดูว่าสุเทพออกมาพูดอย่างเงี้ยหลายครั้งนะคะในทุกคลิปตั้งแต่เช้าเนี้ยก็จะพูดทำนองเนี้ยคือบอกให้อีเถิกรู้ว่ามึงหุบปากไปเลย เดี๋ยวไอ้พวยเย็นนี้มันขึ้นไลฟ์มันจะพูดว่าอย่างไรว่าเราไปรอดูกันค่ะ เดี๋ยวคลิปถัดไปดิฉันจะให้ดูว่าจริงๆสุเทพพูดอะไร ได้พูดหรือเปล่า ในคลิปกลางคืนที่ทำให้เกิดเรื่องที่ว่า นางมาร้ายเนี่ย โทรบอกชิดให้ชิดมาปราม เดี๋ยวเราไปดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ
เพื่อนเขาเตือนผมแล้วนะครับแล้วไม่ต้องไปกดดันแอดชิดนะครับไม่ต้องไปกดดันแอดชิด นะแอดชิดมาเตือนผมแล้ว นะครับนะเออผมก็รับฟังไว้เออจะเชื่อไม่เชื่อนี่ก็แล้วแต่ผมอ่ะผมไม่อยู่ในนั้น นะผมไม่อยู่นั้นเดี๋ยวผมก็ไปแล้ว นะเดี๋ยวผมก็ไปแล้ว นะครับเออไม่มีใครสั่งผมได้ผมก็บอกแล้วไง นะครับเข้าใจไหม นะครับเมื่อเช้ามึงบอกให้กูด่ามึงอยู่แมทแมทพอกูด่ามึงมึงบอกผู้ใหญ่ไปฟ้องคนนู้นฟ้องคนนี้โอ้โห นะครับนะ ก็ไหนมันบอกว่านะครับไหนมันบอกว่านะครับมันให้ผมด่าได้ ให้ผมด่าได้มายั่วยุผมผมยังไม่ได้ด่ามันเลย สวัสดีหนึ่งพันห้าร้อยท่าน ผมยังไม่ได้ด่ามันเลย ผมแค่ไล่มันไปเมื่อเช้าเนี่ยเชี่ยวเชี่ยวเชี่ยวออกจากช่องกูไปกูไม่คบกูไม่คบ พอตื่นเช้ามามาแซะผมแล้วก็ให้แม่แม่ของมันเนี่ยนะครับโทรมาหาแอดชิด ให้แอดชิดมาเตือนผมตามผม นะครับแอดชิดก็บอกขออนุญาตเอาไปทำคอนเทนต์หน่อยนะเพื่อนเออเอาไปเลย นะครับเพราะอะไรผมไม่ได้อยู่ในนั้น ผมไม่ได้อยู่ในนั้นผมเช่าบ้านอยู่ข้างนอก และตอนนี้ผมไม่ได้ไปทำงานกับลุงแล้ว นะครับเพราะผมรู้มันจะดึงไป มันจะไล่ผมเพื่ออะไร โอ้เธอ เมื่อเช้ามึงยังไปบอกกูด่ามึงอยู่เลยแล้วตอนนี้มึงไปบอกแม่แม่พลังเงียบว่านะครับนะไปบอกแอดชิดนะครับโทรไปหาแอดชิดบอกว่าไม่ให้กูด่ามึงก็มึงให้กูด่ามึงเองอีห่า โอ้โหกูด่าสักหน่อยสิวะ นะครับเออแล้วตอนนี้มึงไปเดือดร้อนคนอื่นเขาเนี่ย ไปกดดันคนอื่นเขาเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ย โอ้ นะครับนะเมื่อเช้าใครมาดูคลิปผมมั่ง มันเข้ามายั่วยุผมอ่ะ ด่ากูสิเทพด่ากูสิผมไม่ได้ด่าผมไล่หนีพอผมไล่หนีเลยไปบอกแม่แม่พลังเงียบนะครับให้โทรไปหาแอดชิด ให้โทรไปหาเพื่อนๆในนั้นอ่ะบอกให้เขามาห้ามผมไม่ให้ด่าอะไรของมึงวะ
ค่ะ คลิปแรกเป็นไลฟ์แต่ก่อนล่าสุดนะคะในช่วงนาทีที่ประมาณสักสิบสองนะคะ ส่วน คลิปหลังเนี่ยเป็นคลิปต้นเรื่องที่ทำให้เกิดเรื่องเมื่อคืนที่ไอ้ขาหมูมาให้อีเถิกเคลียร์แอดชิดอะไรของมันเนี่ย กับสุเทพว่าเดี๋ยวจะผิดใจกันเพราะมีคนเพราะสุเทพพูดว่านางมารร้ายเนี่ย ไปบอกเอ่อคือโทรมาหาแอดชิดไปฟ้องแอดชิดว่างั้นเถอะ หรืออีกในหนึ่งก็คือไปบอกผู้ใหญ่ใจดีของตัวเองให้มาบอกกับไอชิด ให้ไปปรามสุเทพ เราจะเห็นว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะหนึ่ง มีคน ไม่พูดให้ตรงความจริงคนที่สั่งให้ชิดไปปรามสุเทพ คืออีเถิกถ้าเป็นแค่แม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีโทรมาชิดคงไม่ไปหรอกค่ะ แต่เป็นอีเถิก บอก ให้ชิดทำสั่งให้ชิดทำชิดก็ทำตามมเหสีสั่งแต่แทนที่จะพูดตรงไปตรงมาว่าป้าสั่งอย่างนี้นะ ป้าอยากให้มาคุยแบบนี้ ชิดก็เลี่ยงไปว่ามีพวก เอฟ ซี แม่แม่ใจดีเขาอยากจะให้มาปรามหน่อย แต่เราเห็นชัดเจนว่าในคลิป ที่หลังที่ฉันเอามาให้ให้ฟังเนี่ย นายสุเทพเอง ออกว่า เป็นนางมาร้ายที่ไปฟ้องแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีให้แม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีนั้นไปกดดันให้แอดชิดมาปรามตัวเองดิฉันว่าไม่รู้ว่าท่อนที่ว่าผู้ใหญ่ใจนางมาร้าย ไปบอกผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยมันมาจากใครกันแน่ เป็นชิดพูด หรือสุเทพกุขึ้นมาเองแต่ในคลิปแรกเขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกว่านางมาร้ายโทรไปหาชิด แต่จริงๆแล้วถ้าเรามาฟังรวมๆจริงอยู่คำพูดมันไม่ใช่ว่านางมาร้ายโทรไปหาชิดแต่นางมาร้ายไปบอกผู้ใหญ่ใจดีให้โทรไปหาชิดมันมีตรงนี้อยู่ค่ะซึ่งคนที่ ให้ผู้ใหญ่ มันไม่ใช่นางมาร้ายไง ทำไมสุเทพเอามากุเรื่องว่าเป็นนางมาร้ายไปฟ้องผู้ใหญ่ใจดี ทั้งๆที่ถ้าชิดพูดแค่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีฝากมาเตือน ทำไมสุเทพถึงเอาไปบวกเรื่องกันกับว่าเป็นนางมาร้าย ทำไมถึงพูดโกหก ชิดไม่ได้บอกหรือว่าชิดเป็นคนบอกว่านางผู้ใหญ่ใจดีของนางมาร้ายฝากมาบอก อย่างนี้หรือเปล่าตกลงตรงนี้สุเทพหรือชิดใครตอแหลต้องดูค่ะเพราะเห็นไหมคะสองคลิปมันออกมาไม่ค่อยจะเหมือนกันแล้วมีการระบุว่า นางมาร้ายไปฟ้องผู้ใหญ่ใจดีให้ไปกดดันชิด แต่จริงๆคนที่สั่งให้ชิดไปทำตรงนี้คืออีเถิกชิดเองก็ออกมายอมรับว่าที่ไม่เอ่ยชื่ออีเถิกเพราะไม่อยากให้อีเถิกมันมีปัญหาเดือดร้อนดังนั้นเราจะเห็นว่าไอ้เรื่องดราม่าเนี่ยนะคะ <coughs> มันเกิดขึ้นจากหนึ่งคนพูดไม่ตรงสองก็คือคนพยายามจะเลี้ยงดราม่า พอมีคนมาบอกว่าเฮ้ยนี่มีผู้ใหญ่ใจดีฝากให้ปรามหน่อยนะก็เอาไปโยงว่าต้องเป็นอีนี่ไปฟ้องผู้ใหญ่ใจดีก็เอามานั่งด่าเขาอีก ทีนี้จากนั้น ไอ้ขาหมู ไปฟังตรงนี้มาแล้วต้องการจะปกป้องนางมาร้ายก็มาบอกให้อีเถิก ออกมาปกป้องชิดออกมาเคลียร์ปัญหาอีเถิกก็มาเคลียร์โดยที่ตัวเอง ไม่รู้สีรู้แดดไม่รู้อะไรเลยมานั่งเคลียร์จนตัวเองโดนด่าเองดังนั้นดราม่าครั้งเนี้ย คนที่ทำให้เกิดก็คือ ความไม่ซื่อสัตย์ของชิดไม่พูดตรงไปตรงมา ความหอนดราม่าของสุเทพ กับนาที เราจะได้เห็นกันว่า คืนนี้ไอ้พวยจะขึ้นมาด่าใครกันแน่ แต่พวยควรจะต้องพูดนะคะว่าจริงๆน่ะ ถ้าเมื่อไหร่พวกยูทูบเบอร์ข้างไข่ข้างแคมทำตัวกันแบบเนี้ย อีเถิกมันก็จะซวยไปตลอดเพราะอีนี่มันหูเบาค่ะใครมาพูดอะไรยังไงยังไม่ทันรู้สีรู้แดดอีนี่กูต้องขึ้นไลฟ์แล้วคิดว่าทุกคนจะต้องเอาข้างกูทุกคนจะต้องรักกูเห็นแก่กูปรากฏว่าเจอ เอฟ ที ปรากฏว่าเจอ เอฟ ซี ของสุเทพถล่มซับไปไม่เป็น แล้วตอนนี้จุดที่มันโดน เอฟ ซี สุเทพถล่ม สอดก็กำลังเอาไปเป็นดราม่า มาด่าสุเทพว่าทำให้อีเถิกโดนด่าเพราะฉะนั้นดราม่านี้ไม่มีทางจบค่ะ ไม่มีทางจบทุกคนหอนรับดราม่ากันหมดเพราะว่าพอหอนรับดราม่าแล้วมันขายดีโดยที่ไม่ได้มองว่าไอ้พวดกับอีเถิกนี่หัวจะปวดกันขนาดไหน ส่วนดิฉัน หอนรับทุกดราม่าเหมือนกันค่ะเพราะว่าสนุกที่ติดตามสนุกที่จะดูว่าตกลงใครจากพินาศชิบหายดราม่าจะจบหรือไม่จบอะไรยังไงดิฉันไม่สนใจเท่ากับว่า ไอ้พวยกับอีเถิก มันจะได้รู้คิดไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับมันทุกวันนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะคำสาบานกำลังจะเป็นจริง